โอ้หมอกไหมงามขนาดครับเจ้า หัวเปียกย้อนไปตัวนี้ เอาแล้ว หนึ่งโตหนึ่งเต็มครับ มาแล้วครับ เอาแล้วพี่น้องข้างๆกัน นี่ครับ เอาแล้วเฮ้ย อ่า แต้มสองมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคน ลงท่ง ชาแนลนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดกบนะครับ อันนี้เป็นเบ็ดกบพึ่งยักษ์มาใหม่ครับพี่น้องสามสิบหลังนี่ครับ ขนาดเบ็ดกบ เบ็ดกบกับสีสันในจักน้อยพี่น้องสันแล้วก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับ สันก็เบ็ดป่า ความยาวของเข้าเบ็ดก็ประมาณคืบกว่าๆครับ อันนี้เพิ่งเฮ็ดมันหมาดเลยครับพี่น้องนี่ครับ เพิ่งเฮ็ดมันหมาดตอนเปิดคลิปครับนี่ครับ เรามือนี้ใส่มือนี้เลยนะครับผมมาแก่มือไม้เก่าครับ ไม้หน้าอ่าที่อยู่ล้อมรอบด้วย ป่าอ้อยป่ามันนะครับสวนยางนะครับ เนี่ยขี่กระเดียนคือเก่าครับผม เดี๋ยวพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ แรกแหกมาครับผม บางหมองมันก็เป็นให้เก่าอยู่แล้วครับพี่น้อง เห็นแต่หญ้าออกน้อยนึงครับ นี่เป็นรอบแก้มือแต่ว่าเปลี่ยนเบ็ดครับผม อันนี้เป็นสูตรใหม่ครับพี่น้อง บ่แม่นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรที่อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ เสียบให้เงี้ยลอยขึ้นเทิงๆนะครับแข็งๆ ก็ประมาณส่ำนี้นะครับผม นี่เด้อพี่น้อง ระดับเงี้ยจากดิน นี่ครับ เพราะว่าตามที่จริงปกติเวลากบมันมันมันกินมันก็สิโดดขึ้นมากินนะครับ เบ็ดกะขั้นแข็งๆในจักหน่อยเพราะว่ามันกินแล้วมันน่าจะเกาะได้ดีกว่านะครับอ่ะก็ลองมาลุ้นเบิ่งครับผม อันนี้ผมใส่มาทั้งเทิงหมดแล้วนะครับ ใส่มาตรงนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวที่เหลือก็จะใส่ให้มันหมดนะครับผมเดี๋ยวก็จังมาเบิ่งกันนะครับมาลุ้นมาตอนยามกันมื้ออื่นนะครับว่าสิเป็นจังใดนะครับ สวัสดีกันตอนเช้าครับพี่น้อง พามาลุ้นมาเบิ่งเบ็ดกบครับ เป็นกันจังใด ผมใส่ไว้ก่อนกลับนะครับสี่หลังมือ ทิ้งท้าย ไปลุ้นไปเบิ่งกัน นะครับ แรกมิดครับ แต่ว่ามือนี้มี จัดเลย นี่ก็มิดครับ โอ้ย หมอกหนาขนาดเลยครับพี่น้อง นี่ครับหมอกเต็มเลยเช้านี้ อ่ะอย่าเหมือนต่อครับผม สำหรับไฮหน้า อ่อนครับเอ้ย แนวสวบอยู่ตัวนี้ ไปกันต่อครับ โอ้หมอกไหมงามขนาดครับเช้านี้ หัวเปียกย้อนแล้วตัวนี้ อือพี่น้อง ติดครับหลังนี่ ติดครับเอาแล้ว อือหนึ่งโตหนึ่งเต็มครับ มาแล้วครับ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วนี่ครับ เอา โดดลูกหำโดด อ่าหนึ่งแต้มครับผม กบหน่อยเฮา มาแล้วครับหนึ่งแต้ม โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บแต้มครับพี่น้อง ไปต่อกันอีกครับพี่น้อง ลุ้นกันอีกครับ หลังนี่ โอ้ย มีกัดอยู่ครับมีสวบอยู่หล่อนครับ โอ้ บ่มีหยังครับหลังนี้ บ่หล่อนอีก ไปกันต่อครับผม หลังนี้ก็บ่หล่อนพี่น้อง เอาแล้วพี่น้องข้างๆกัน นี่ครับ เอาแล้วเฮ้ย อ่า แต้มสองมาแล้วครับ แต้มสองมาแล้วพี่น้องโดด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  ใจเย็นใจเย็น นี่เรียบร้อยครับผม หมองน้ำครับหมองน้ำ เอ๊ะได้ผลงานครับ ได้ผลครับผมสำหรับเบ็ดเฮา น่าจะบ่พลาดครับเบ็ดลักษณะนี้โอเคครับพี่น้องเก็บแต้มครับ หล่อนครับหลังนี้ หล่อนหล่อน ฟังฟังนี่ยามหมดแล้วครับพี่น้อง ไปต่อครับผมเหลือที่เหลือเฮา โอ้หมอกสวยงามครับพี่น้อง ครับ สะอาดครับหลังนี้ หมอกนี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม แต้มสามครับมาแล้ว แต้มสามครับ กบหน่อยเฮา โอเคครับผมพี่น้อง แต้มสามครับ เอาเก็บแต้มครับผม <laughs> สามแต้มมาแล้วครับพี่น้อง เอา ไปลุ้นกันต่อครับผม ตรงนี้เขายามแล้วครับนี่ ของปลาอ้อย อ่าเรื่อยๆครับ หลังนี้ โอ้ย นิ่งครับผมหลังนี้ โอเคครับไปต่อครับผม โอ้บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องดูหมอก สะอ่อนครับโอ้ ไปลุ้นกันต่อครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังนี้ หมองน้ำบ่มีครับหมองน้ำ โอเคครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง หมดแล้วครับเบ็ดเฮานะครับ นี่ครับ ได้มาสามแต้มครับผมพี่น้อง ใส่ซ้ำกันเลยนะครับ นะครับ เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จครับผมเบ็ดเฮาอาจจะมีส่วนนะครับเฮ็ดให้ มันก่อมันกินง่ายขึ้น นะครับ โอเคครับผม เบ็ดเฮาสามสิบหลัง นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับผมคลิปนี้ อ่ะพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ลงท่ง ชาแนลสิหากินในรูปแบบใดพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ